ไหนๆก็เบื่อหน้าผมแล้วดูเจ้าก้อนสลามดีกว่านะผมสวัสดีวันแรกนะผมกับวันแรงงานนะผมก็ไม่มีอะไรมากใช้ชีวิตปกติทั่วๆไปแล้วก็ตัดคลิปเรียบร้อยทำธีมใหม่สำหรับเดือนนี้นะผมเอาเป็นแนวแบบโพลารอยด์โพลารอยด์เกือบจะไม่ได้ถ่ายวันนี้แล้ว นะผม เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ ใจดีใจดีเดี๋ยวขึ้นให้ โอ้ยหนักว่ะ เรามารับพรบของ รถพ่อผมนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ ยื่นพรบเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคน่าจะได้แล้ว <coughs> แล้วเจอกัน และนี่ก็คือเบื้องหลังนะผมของรูปวันนี้นะผมเดี๋ยวผม เล่า เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมเล่าย้อนความไปสักนิดนึง คือข่าววันนี้มันจะมีเกี่ยวกับในเรื่องของตู้ไว้เก็บบัตรเลือกตั้งมันจะมีรูปหนึ่งอะที่แบบว่าปิดเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่า เขาเอาใช้เทปนี่แหละ ปิดเหมือนกากบาทแบบนี้เลยแล้วก็เขียนว่าบัตรเลือกตั้งสมมุติว่า ถ้ามีคนมางัดอะเชื่อเหอะว่ามันจะมีคนฉลาดฉลาดดึงอันนี้ออก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าติดไว้ทำไมทำไมไม่ล็อกแบบดีๆแล้วก็ฮะอันนี้ผมเล่าคอนเซ็ปต์ว่า ฮะตรงนี้ก็คือแบบว่า อันนี้ที่จริงจะเป็น เขียนว่าบัตรเลือกตั้งใช่ไหมแต่ผมเขียนเป็นฮะเพราะ ฮะกับอันนี้แหละผมฮะกับอันนี้ก็เข้าประมาณนี้นะผม พ่อแม่ผมซื้อมาผมจำไม่ได้แล้วว่าแม่ผมซื้ออะไร เปิดมาก็เจอ แบบนะ กางเกง อ๋อเป็นกางเกง เดี๋ยวผมจะโชว์ให้เลย นี่เนื้อผ้าดูโอเคมันดูแบบว่า สบายอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะใส่สบายเดี๋ยวมา เอ๊ะต้อง translation แบบไหนนะ ประมาณนี้เลยนะผมเอาตรงๆแบบว่ามันใส่สบายมากเลยนะโอเคเลยมันรู้สึกว่าสบายตัวมันรู้สึกสบายอะคล่องๆประมาณนี้นะครับผมก็ราคาตัวนี้ก็259 บาทนะผม โอเค
ถ้าไม่มีน้ำแข็งนะ
เครื่องอ่ะ เครื่องเปิดแอร์ค่อยชั่ว ข้าวก็แดกไม่ได้อะก็ไปนอนนู่นเลยไปจอดรถนอนอยู่ปั๊มนู่นน่ะ
ไม่อะมันต้องมาตั้งแต่เหงื่อมันท่วมเลยไอ้เหี้ย
ก็ไม่ใช่กูก็คิดว่าคงร้อนอะไรเงี้ยโอ้โหไม่
ธรรมดามันก็
เอาแล้วนะพวกนายวันนี้เป็นไงบ้าง บอกเลยคำเดียวร้อนก็คือตอนช่วงเช้าๆตื่นมาปุ๊บโคตร <laughs> เหงื่อแบบเหงื่อชุ่มอะหลังก็ชุ่มตัวก็ชุ่มร้อนชิบหายเห็นสื่อบอกว่าที่สัตหีบ50 กว่าองศาเย็ดเคนี่ครั้งแรกเลยเนี่ยที่50 กว่าองศา โหร้อนตับแตกอะ ร้อนแบบร้อนชิบหายอะเอาตรงๆชิบหายเลย นะผมก็ประมาณนี้แหละ บ่นแหละ <laughs> ไปแล้วเพื่อนๆ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็คือแบบว่าวันนี้ผมแรงมากเลยก็คือตื่นมาก็ตอน 11 โมงจริงๆผมแรงมากเลยผมว่า ไม่รู้ว่ามันมีคอนเทนต์อะไรหรือเปล่านะผมไม่รู้จริงๆเลยเพราะว่าวันนี้แทบไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยเว้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยผมเห็นอะไรเปล่า ไม่เห็นเลยนะ โอ้ยเราหลอนไปเองแหละ โอ้ยเราหลอนไปอะ เดี๋ยว มันแปลกนะ มันแปลกมันแปลก เชี่ย โอ้ย ทีแรกกูก็ฝันไปนะเนี่ย กี่โมงแล้วนี่วะ กี่โมงแล้ววะ กลับมาสู่ปกติแล้วนะ สวัสดีวันพฤหัสอันนี้เป็นข้าวเนื้อผัดเนยชิมดีกว่า มีความเป็นเนื้ออยู่แต่ได้กลิ่นของเนยไอ้รสชาติเนี้ยมันอาจจะติดไหม้ๆนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ยังพอกินได้นะครับผม ไปกินข้าวก่อนแล้ววันนี้ก็แค่แบบว่า ซักผ้า แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปแล้วก็เคลียร์งานเก่า กับงานโปรเจกต์เนี้ยซึ่งตัดต่อผมเพิ่งตัดวันที่6เสร็จส่วนสัปดาห์นี้ยังไม่เสร็จ และประเด็นก็คือพรุ่งนี้ต้องไปเที่ยวด้วย ก็ ลุ้น ต่อไปนะผมว่าผมจะตัดเสร็จภายในวัน นั้นไหม เราติดตามดูนะผม วันนี้วันที่ 14 นะผม อันนี้ผมขออนุญาตเดินไปเดินมาแป๊บนึงครับผม มันจะเวียนหัวนิดนึง คือวันนี้มันเป็นวันเลือกตั้ง ผมก็เลือกตั้งเป็นครั้งแรกนะ ผมก็ไปที่หน่วยเขตเลือกตั้งที่ผมได้ แล้วก็ไปเช็คอะไรก่อนอะไรแบบนี้ ซึ่งหน่วยที่ผมอยู่ สันนิษฐานว่าที่ผมไปนั้นยังไม่มีปัญหานะครับผม ก็ผมกาอันนี้ไป นะผมเพิ่มความสิริมงคล นะผมก็ อันเนี้ยตอนเนี้ยประมาณ 3 ทุ่มก็น่าจะปิดหีบไปตั้งแต่ 5 โมงเย็นแล้วนะครับผม ตอนนี้อยู่ในกระบวนการการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ย้ำนะผมอย่างไม่เป็นทางการ ฉะนั้นก็จะเห็นหลายเว็บไซต์นั้นที่บอกว่าเอ้ยอันดับหนึ่งพรรคแดงนำบางเว็บก็ส้มนำยังไม่แน่นอนนะ ผมก็ดูกันไปในหลายหลายอันนะ ผมก็วันนี้มีแค่นี้นะครับผม Have a good day for Thailand ครับ